สวัสดีครับ คลิปนี้ฝากถึงสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับ หรือสำนักพุทธนั่นเองฮะ อยากให้สำนักพุทธเนี่ยลงสำรวจ วัด ที่จนๆเอาสำรวจแค่วัดที่จนๆก่อน วัดรวยๆวัดมีชื่อเสียงวัดโด่งดังไม่ต้องไปสำรวจ เพราะเจ้าอาวาสหรือพระอาจารย์ต่างๆเขามีปัญญาหาเงินด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ต้องง้องบประมาณจากสำนักพุทธศาสนาเลย แต่วัดจนๆเนี่ยไม่เคยได้งบประมาณกับสำนักงานพระพุทธศาสนาเลยไม่เคยได้งบจากศาสนาเลยด้วยซ้ำไปทั้งๆที่มีงบมาทุกปีแต่ไม่เคยถึงมือวัดที่จนๆเลย ฉะนั้นแล้ว อาจารย์คิงอยากจะฝากคลิปนี้ให้ถึงให้แชร์ให้ทุกคนดูแล้วสามารถแชร์ได้ทุกคลิปของอาจารย์คิงวัชรกาลรับผิดชอบด้วยตัวอาจารย์คิงทุกคำพูดทุกอักขระทุกอักษรที่ออกจากปากอาจารย์คิงชัดเจนนะฮะ แชร์ให้ถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาอย่าออกเฉพาะกฎที่บังคับพระบังคับเณรบังคับพระสงฆ์องค์เจ้า ให้ทำตามนู่นนี่นั่น1 2 3 4อย่างเดียว ต้องลงสำรวจ วัดในถิ่นทุรกันดารวัดในถิ่นไกลปืนเที่ยงวัดที่ยังไม่มีความเจริญวัดที่ยังมีความยากจนอยู่ ให้สำรวจแล้วทิ้งงบประมาณไปให้เขาเลย ไม่ใช่ว่าทิ้งงบประมาณไปให้อยู่ที่ <coughs> จังหวัดพอจังหวัดเสร็จปุ๊บก็จบเลยจบที่เจ้าคณะจังหวัดจบที่เจ้าคณะอำเภอจบที่เจ้าคณะตำบลโดยไม่ถึงต่างๆเลย แบบนี้จึงอยากจะให้สำนักงานพระพุทธศาสนานี่ลงพื้นที่ด้วยตัวสำนักงานพุทธศาสนาเองลงพื้นที่ที่สำนักงานเอง ไปเช็คดูวัดแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด วัดไหนบ้างที่จนตำบลจังหวัดอำเภออะไรที่ยังจนๆอยู่ที่อยู่ไกลพื้นที่จูดี ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร แล้วก็ยื่นมือเข้าไปช่วยวัดนั้นๆให้มีความเจริญด้านวัตถุวัดไหนที่ยังไม่มีศาลาก็ทิ้งงบประมาณให้สร้างศาลาวัดไหนที่ยังไม่มีหอระฆังโยนงบประมาณให้สร้างหอระฆังวัดไหนที่ยังไม่มีโบสถ์ก็ทิ้งให้สร้างโบสถ์ไปโยนงบประมาณทิ้งไปให้สร้างโบสถ์ไปให้สร้างนู่นนี่นั่นสถานตามที่ วัดพึงควรจะมีวัดหนึ่งประกอบด้วยโบสถ์วิหารลานเจดีย์อะไรก็ว่ากันไปก็วัดไหนที่ยังไม่มีก็ให้ไปหรือจะเอาแค่ วัดไหนไม่มีโบสถ์ก็ให้สร้างโบสถ์ไปวัดไหนไม่มีศาลาก็สร้างศาลาไปวัดไหนไม่มีหอระฆังก็สร้างหอระฆังไป อะไรเงี้ย พยายามผลักดันวัดให้มี ความเจริญมีความก้าวหน้าด้านวัตถุ ให้มีศาลาให้คนนั่งทำบุญให้มีหอระฆังให้ตีทุกเช้าบอกชาวบ้านชาวช่อง ให้มีโบสถ์ให้ชาวบ้านได้บวชลูกหลานบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำนักงานพระพุทธศาสนาโดยตรงควรรับผิดชอบเรื่องนี้จะทิ้งภาระหน้าที่ให้พระแก่ๆพระหนุ่มๆพระบวชใหม่ที่มีวัดละรูปสองรูปดูแลกันเองตามวิถี